ครับ
ส่งหยัง
แม่นแท้ล่ะ ส่งหยัง แม่น ส่งหยังเนาะ
เอฟซีท่านใดเนาะ ส่งให้น้องเตยเนี่ย รอลุ้นพี่น้อง รอลุ้น มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว
แม่น
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยจ้ะ
สุภาพรค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ จ้า เอ้า เจ้าได้เป็นดาราละบาดเนี่ย
อันใดเป็นอันใดวะเนี่ย อันนี้ติค่ะ
แม่น แป๊บนึง แป๊บนึง ให้น้องเฮ็ดระบบก่อน
ของ
ใจเย็นๆ จ้า ใจเย็น
ๆ อันนี้ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ น่าจะเป็นของคุณจรหรือเปล่า เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดป้ายให้เตย ไปได้ป้าย
ป้ายไวนิลเหรอ
ใช่ ป้ายไวนิล ใช่ ใช่ ใช่
ติดนะเนาะ
แมน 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 มาถึงแล้ว รอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ด้วยปะ
อันนี้ด้วยไหมอะ
กี่ชิ้น
ชิ้นเดียวครับ
ชิ้นเดียว
หนึ่งชิ้น ทุกคนหุ่มแล้วก็ได้ค่ะ
ขอบคุณจ้า
หุ่มแล้ว ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มา น้องไรเดอร์มาส่งจ้า น้องไรเดอร์มาส่งของน้องเตยนะ มาลุ้นกันจ้า มาลุ้นกัน
มาลุ้นกันค่ะ
ไหนดูซิมี
อะไรอะ
โอ้ ของผู้ใดเนาะ ไปลุ้นกันปะ ไปลุ้น ไปลุ้น เออ เอาปะไปใกล้ๆ ผู้พันเนี่ย
ผู้พันอ้วนอัวมากเลย
อ้วนอัวมากเลยผู้พัน
อ้วนอัวมากเลย
อ้วนอัวพันหน้าพันหลังนี่แหละ
เอา ให้คนนู้นแกะ เออ ถูกต้อง ต้องเป็นคนแกะ เพราะว่าคนอื่นเขาถือกล้องกันหมด
เอาหนูดิ หนูก็ถือดิ
มาไม่เป็นไร ได้
ได้ แกะเลย
อ๋อ มาลุ้นกันเด้อค่ะ ผู้แกะเบิ่งก่อนนะ
อะไร เอา ทำเสียงดัง อิหยังอะ
เจ้าของเฮ็ดหยัง
อิหยัง
เอา
คือฮ้องแฮงแท้ มันยังไม่ของเขาบ่
ทุกคนก็เฝ้าลุ้นแล้วบัดนี้นะ น้องกมลทิพย์ อีหยังคือฮ้องแฮงแท้บัดเนี่ย
ก่อนเบิ่งก่อน
แม่หยังกมลทิพย์
พุ่นน่ะ
รุ่นดีๆ เด้อค่ะ
คนละรุ่น
แต่ผู้เปิดก็ยังตกใจแหม
อะไร มันคืออะไร
อ๋อ
เอี้ยมเหรอ
ไม่ใช่
ป้ายร้านของ FC อีหล่าปายส่งมาจ้า
อ๋อ
ส่งมาให้แม่
FC อีหล่าปายส่งมาให้ค่ะ
ป้ายร้าน
พี่น้อง FC อีหล่าปาย
ขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
ให้น้องเตยถือแน่ ให้น้องเตยถือแน่ค่ะ ให้น้องเตยถือแน่เด้อ จับคนละครึ่ง
ไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้จ้ะทีมนี้ โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ อุ้ยสวยเด้อล่ะ ทิพย์ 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 เจ้าของไปจับถึง
ติด ติด ติดนะ ติดนะข้างหลังอะ
ติด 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 ไปดูดิ
จะช่วยกันนะจ๊ะ สองสาว
ติดดูสิคะ ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยวลอง
สวยค่ะ เลิศ
ได้อยู่เด้อเนาะ
เออ ได้ ได้ ได้
ได้อยู่เด้อเนาะ
มาทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ
ติดเลย มาให้เราติดนั่นแหละ เจ้าละติด ทั้งนี้จะเดือดสิดึงให้
เดี๋ยวสิดึงไว้ให้ เจ้าของลองติด
ขอบคุณ FC หล่าปายเด้อจ้าเด้อ ที่เมตตาน้องเตยเนาะจ้าเนาะ
สำนีละ เอาเยอะๆ
ทุกคนดีใจนำกะ ทุกคนดีใจ
เอาเยอะๆ นิดนึง
ของอีหล่าปาย
จ้า FC
FC หล่าปาย
FC หล่าปายจ้า
โคราชเนาะ
แม่นจ้า เอ๊ะ ขอบคุณค่ะ ได้รับแล้ว
ขอบคุณจ้า ได้รับแล้ว เป็นไงเนาะผู้ได้รับเนี่ยเป็นยังไงนะจ้า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยิ้มอีกแล้วพี่น้องโอ้ยายหนุ่ยเห็นรอยยิ้มยายหนุ่ย
มื้อเช้านี้ให้เด้
มื้อเช้านี้พายายหนุ่ยให้เด้พี่น้อง
เอาเรื่องหยัง
FC งบอัน
ที่เคยเป็นหนี้เพิ่นแต่ก่อนนะคะ
ที่เคยเป็นหนี้ก่อน
นี่เจ้านะ
นี่อีหลาเป็นหนี้ค่ะเพื่อน
ยกนี่ให้
จ้า
ยกหนี้ให้เตย
FC
หลายปะ
บ่หลายดอกจ้ะบ่หลายแต่ว่า
FC หนุ่ยหัวล้าน
มันก็หลายเนาะจ้ะ
อ๋อ F เป็น FC ของยายหนุ่ยหัวล้าน
ขอบอกจำนวนเงินได้บ่
ได้
เนาะ
แต่ว่ายกหนี้ให้
ให้น้อง
ของน้องเตยนะ
แมนจ้า
โอ้สุดยอดเลย
FC
โอ้ยขนาดว่าให้โมเมนต์ธรรมดาได้ครับ
FC ส่วนตัวอย่างของยายนุ้ยหัวล้านค่ะ
เออ
ยกหนี้ให้น้องเตยค่ะ
เปิดยังหน่อยๆก็หารักขึ้นไปละเอากระสั้นบ่ให้ดอก
จ้าให้เลยจ้าให้ยายหนุ่ยให้น้ำเลยมื้อเช้าน่ะ
โอ้แสดงว่าหลายกว่าหันหกลัก
บ่ขอเปิดเผย
โอเคโอเคโอเค
ขอบพระคุณหลาย
จ้า
แต่ถือว่า
สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
ถือว่าน้ำใจที่เขาให้เราเนาะ
ๆจ้า
ขอบพระคุณอย่างมากเลย
ขอบคุณจ้าบารมีอีหล่าอุ้งอิงจ้าเฮ็ดให้น้องเตยมีมือนี่
คนทิ้งลูก
อันนี่อยู่ใส่เพิ่นก็โยกให้เนาะจ้าเนาะบารมีอีหล่าอุ้งอิงบารมีบอสโจ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ถ้าบ่มีบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ้งอิงก็น้องเตยกับคำมอดกันสิคือบ่มีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะดีใจจ้าดีใจ อีหล่าอุ้งอิงอีหล่าน้อยบารมีแล้วหลายอีหลีกับบอสโจเนาะคู่บุญคู่บารมี
มีอีหยังอีกมีอีหยังอีก
อืม
นี่เด้เพิ่นบอกว่าบ่รู้คือกันอัน
อันนี้
คนที่เมตตา
อ่ะลองถอดออกมา
เพราะอันนี้อันของอีกเจ้านึงเด้ที่เพิ่นสร้างไว้ให้แล้วน่ะป้า
บ่
จ้าอีกเจ้านึงเด้ที่เพิ่นสร้างอันป้ายไว้นิ้วไว้ให้
สำหรับคลิปนี้ยายหนุ่ยหัวล้านจ้ะ
อันนี้อันเท่ากับสำหรับ
ฝากไว้เสมอนะน้องเตยน้องเตยจ้าดีจ้ายิ้มหวานยิ้มหวานอีกหน่อยค่ะ ให้กำลังใจหน่อยค่ะจ้า
ไอ้ลองถอดออกมาก่อนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไม่ อันเนี้ย
อันนี้เป็นวอลเปเปอร์หรือผ้าปูโต๊ะนี่แหละจ้ะ
เอออ่ะลองแกะมาดูที่สักผืนหนึ่งก่อน
น่าจะเป็นวอลเปเปอร์หลายกว่า
อันนี้ที่แนวห้อยนี่เนาะ
แม่นแต่เนี้ยห้อย
อันนี้เหมือนกันต้องเขียนเอา
เอาเสียกมาห้อยเอาหน่ะแม่นบอก
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวเขาค่อยเฮ็ดเขาค่อยเฮ็ดแบบว่าของตกแต่งร้านแม่จ้าเพิ่นให้มาตกแต่งร้านน้อยๆเขานี่
อืม
ค่ะ
ลองดูอันนั้นก่อน
เนาะ
คืออะไร
ย้ายเคยเฮ็ดถูกเลย
จะถามยายหนุ่ยเด้อยายหนุ่ยบ่หูเรียงน้ำเด้อยายเพีย
บ่เอาคลิปน้ำมูบ่เอาเอามาเฮ็ดซอยซื้อ
ผู้ที่ถือแกะไม่ได้คลิปนะคะ
เอา
ไม่เป็นไรค่ะ
เจ้าต้องเป็นคนที่อยู่ในกล่อง
แม่นเพิ่นก็ติดตามหนูคือเก่าแล้ว
แมน
คนเห็นหน้าหลายๆจังช่องยายหนุ่ย FC ยายหนุ่ยก็ไปเห็นหน้าเจ้า
ถูกต้อง
ช่องปลาชู
ไปทำงานเด้
ใช่
ทำอยู่ปลาชูเราใช้ขอโทษค่ะ
นั่นเด้กันไก่เด้กันไก่เมื่อกี้น่ะ
เอาปากกัดเลย
ป๋าอย่าสั่งนักเรียนมั่วสิคะ
อะไรนั่นน่ะเห็นไหมล่ะ มั่วอะไรนั่นน่ะ
เด้อค่ะ
เออเขาเอาแล้วมั่วอะไร
นักเรียนก็บอกง่าย
เอาไม่ต้องห่วง
ไปทั่วอีหลีเด้
ครูสอนยังไงก็เอาอย่างนั้นเลย
ผู้พันนี่คนกลัวจริงๆเลย
อวนอัวหน้าดูเลย
วอลเปเปอร์อ๋อวอลเปเปอร์ค่ะ
เดี๋ยว
วอลเปเปอร์ติดร้านเดี๋ยวอู้เก็บไว้อันนี้ต้องเก็บไว้เพราะว่าเวลาเขาฉาบปูนเฮ็ดร้านแล้วบ่เขาค่อย
ฮัติดจัง
แม่น
ได้ติด
ซี่ก็ได้เออ
อันนี้มันติดบ่ได้ดอกพื้นมันหยาบ
แมน บอ
เออเพื่อนมันยาก
แมนอันนี้เอาอันนั้นติดเอา อุ้ยขอบพระคุณค่ะอุ้ยสวยเด้
อันนั้นนี้ บ่เฮากะอันแกะอันนี้ละติ
หันหน้ามาดูซิคุณกมลทิพย์
แต่ว่า
เออแล้วก็พือออก
นั่นแต่งร้าน
คือออก
จ้าพือออก
เวลาอันเป็น
สวย
เออ
มีแผ่นที่มันแบบแผ่นเรียบติดไหมจ้ะป๋า
ถ้าติดนี้มันก็
อืม
แล้วค่อยติดไหมบ่อันนี้มัน
เออบ่ได้บ่ได้ดอกมัน
หยาบอ่ะเธอ
เขาเรียกแผ่นอะไรนะ
หยาบ
วอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์
ไม่อะไรเขาเรียกอะไรทินอะไรนะ
อันนั้นเนี่ย
แผ่นอะไร
แผ่นอย่างนี้ยิบซ้ำบอร์ด
กระเบื้องอะนะ
แผ่นยิบซ้ำบอร์ด
ตาช้างอะนะ
ยิบซ้ำ
แผ่นยิบซ้ำบอร์ดใช่ไหมป๋าที่
เออแผ่นบอร์ดอะเขาเรียกอะไรไม่รู้
อันนี้แก้วน้ำป่าเด้อ
แผ่นที่อันนั้นไหมคะ
ไม่มีอันนี้เด้อ
อืม
โอ้ยมันติดนี่เจ้
แม่น
แมน
เก็บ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  อุ้ยอย่างเยอะเลยมีตั้ง3-4 อันที่บ้านเนี่ยนะ
แผ่นเมทินแผ่นอะไรของเขาผมเรียกไม่ถูกมันเป็นไอ้แผ่นเรียบอะนะ
จ้ามันเป็นแผ่นเรียบ
แผ่นเรียบตาช้างนะ
เมทัลชีตเหรอ
แผ่นเรียบมันค่อยสิติดได้
เออเมทัลชีตถูกต้องถูก
เออ
อันนี้บ่ได้เพราะว่ามันหยาบเนาะค่ะมันหยาบ
ต้องไว้ยายนุ้ยยังเก่งกว่าอีกเว้ย แผ่นอะไรนะ
เมทัลชีตค่ะ
เออถูกต้องมากเยี่ยมเยี่ยมเลยโอ้ผู้พันยังไม่รู้เรื่องเลยผู้พันอวนอัว
อุ่นอัวผู้พันอุ่นอัวเฉยๆผู้พันแค่อุ่นอัว
ผู้ชื่อผู้พันอะไรนะผู้พันอวนอัว
ผู้พันอุ่นอัว จะตั้งชื่อใหม่ให้น้าชูแล้ว
เออ
ผู้เป็นผู้พันอุ่นอัว
ผู้พันอวนอัว อวนอัวกับลูกศิษย์
ตั้งให้กันไม่เลยสินะ
คนลูกศิษย์ดีค่ะ
อุ่นอัวมาก
อวนอัวมากเมื่อกี้ก็ไปอวนอัวขุดกระปูมา
ใช่อุ่นอัวขุดกับปูมาแล้วก็มาอุ่นอัวอีก
แบกจอบไปนึกว่าจะเป็นคนไปขุด
เออเราก็
ที่ไหนได้เป็นคนไปชี้นิ้ว
ใช่ไอเราก็เป็นห่วงไอ้พอเรา
เออ
อายุขนาดนี้แล้ว
อายุขนาดนี้แล้ว อืม
จะขุดปูไหวเหรอเรานั่งคุยกันอยู่ที่ไหนได้แบกบักจกมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขุดมาสั่นว่าไปซี่นิ้วบอก
อืม อืม เออ
ไปซี่นิ้วแหม่ค่ะเพียผู้นั่งอยู่เพีย
โอ้ ยอ่อนอัวอีหลีผู้พันอ่อนอัว
เราสงสาร
โอ
พี่น้อง
เขาสิ
้ยนั่ง
อืม
เอาทางนั้นเขาบอกว่าหนูต่อให้ป๋าว่างั้น
อืม
ไม่ต้องห่วง <laughs> ถ้าเกิดว่าสมมติว่ามีเรื่องราวทำร้ายร่างกายกันนะไปหาตำรวจนะตำรวจจะถามว่าใครอยู่ข้างล่าง
อ่า
นั่นแหละคนอยู่ข้างบนแหละทำร้าย
หนูอยู่ข้างล่างหนูอยู่ข้างบนดิค่ะ
เออ
เออ
แกบอกว่า หนูต่อให้ก่อน <laughs> ไม่แต่เรื่องจริงเมื่อกี้ผมขุดไม่ลงนะ
เออ
มานี่มานะ <laughs> ข้าวเดียวปอกไปเลย พี่น้องครับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ FC น้องปลาย นะส่ง นู่นครับนู่น
อันนี้ด้วย
หลายอย่าง มาให้จากโคราช
ที่โฮมที่เขานะเขาอย่างก็ที่เขาห้อยอันขึงอันนี้เนี่ยนะ
ครับผม กลับลาไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
เออถึงทงอ่ะเป็นถึงทง
เออเป็นธงน่ะ
สวัสดีครับ
เป็นธง